สวัสดีครับผมZiBRiLLนี่มาเกม You and the Night นะครับ ก็เป็นเกมสั้นๆอีกแล้วนะครับ ที่ผมไปหามา ก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ ไปเล่นกันเลยดีกว่าครับในเรื่องย่อผมไม่ได้อ่านตามสูตรนะครับ ไปดูพร้อมกันนี่แหละครับผมไปครับ คุณกับกลางคืนใช่ไหมกลางคืนใช่ไหม มาอยากรู้ว่ากลางคืนมันจะมีอะไรนะครับ เอ้าเราขับรถ มันก็ไม่ได้กลางคืนนี่หว่า อ๋อเป็นเรื่องโอเค ไม่รู้เหมือนกันว่า เรื่องเกี่ยวกับอะไรครับตอนแรกผมเดาว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านนะครับ แล้วเราอยู่ตอนกลางคืนอยู่คนเดียวนี้แต่ว่าไม่ใช่แล้วน่าจะไม่ใช่นะครับ มายังไงสิ ขับรถไปชิวๆนะครับ ชิลมาก ขยับไปได้นะครับ โอ้เพลง ชิลเหลือเกิน ฝนตกนะครับ ผมเดาเลยว่าน้ำมันหมดนะครับไม่ก็รถพัง <laughs> มันต้องมาอยู่แล้ว ตามสูตรสไตล์หนังผีนะครับ หนังผีเกมผีนี่มีหมดรถต้องพังอ่ะ คือมึงต้องมาพังตอนที่กูขับพอดีอ่ะ รอบข้างก็ไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ ก็เป็นบ้าน ไม่ใช่ชนบทดีกว่า เพลงเราแล้วเพลงเราแล้ว กระตุกกระตุกอะไร what มึงตัดนี้เลยเหรอมึงตัดนี้เลยเหรอ ตัด <laughs> ตัดนี้เลยเหรอโอเคมา อ๋อเติมน้ำมันนะครับ คุณลุงปะ interact กดอะไร E นะ หมอกมันหนามากเลยอ่ะแล้วก็มันใกล้มืดแล้วด้วยตอนเนี้ย หลานอ่ะ หลานควรจะทิ้งรถไว้ที่นี่นะสำหรับคืนนี้ แล้วก็ไปหลังตึกนั่นสิฉันจะ มันจะนำเธอไปยังเมืองใกล้ๆนะซึ่งน่าจะมี hotel อยู่แถวๆแม่น้ำ ขอบคุณครับลุง หมอกหนานะครับเราก็อาจจะ ไปไหนไม่ได้เนาะ แล้วลุงมาไงเนี่ยลุงแม่งใจดีชิบหายเลย ต้องมาหลังตึกนะครับนี่ไงนำไปสู่เมืองใช่ไหม เฮ้ยเข้าได้วะ เข้าไปทำอะไรวะ กดชิปวิ่งได้นะครับ ไม่ก็ไม่วิ่งนี่หว่ามันก็ไม่ได้วิ่งขนาดนั้นนะ มันดูไม่เหมือนวิ่งเลยอะ นี่รถเรานะครับไม่มีอะไร ไปที่เมืองของลุงกันนะครับ ก็ไปได้หมดเลยนี่หว่าออกไม่ได้ตันนะครับ อ๋ออันนี้ตันใช่ตัน หมอกหนามากนะครับข้างหน้ามองแทบไม่เห็นเลย บ้านนั้นสำรวจได้ไหม ไม่ได้นะ ก็ยังไม่ไนมากนะนี่ยังเย็นๆอยู่นะเดี๋ยวแม่ก็เช้าๆนะครับ น่าจะเย็นมากกว่าเพราะมันใกล้มืดแล้ว ไปยังโรงแรมที่อยู่แถวแม่น้ำใช่ไหม By the lake โอ้ยกระตุกอ๋อมันโหลดช้า What มึงเดินมาไกลขนาดนี้เลยเหรอพี่ นั่นไงโรงแรมนะครับ เมืองเงียบมาก บอกทีว่าไม่ใช่ Silent Hill ใช่ไหมเนี่ยหมอกหนาขนาดนี้ interact ได้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่ง มันก็ไม่ได้วิ่งหาอะไรจริงด้วยนะ ออกไปไม่ได้ต้องไปที่โรงแรมเหมือนเดิมนะครับ มันหนึ่งโซนด้วยกู What โอเค หมอกเข้าเมืองก็ไม่หนาขนาดนั้นนะครับแต่มีไฟแดง ก็มีคนอยู่นั่นแหละ เข้าไป อ๋ออันนี้คือเรา เข้าโรงแรมแล้วเหรอ ฉันจะนอนที่โซฟา I live on the couch for far ฉันนอนโซฟามานานแล้วอะใช้เวลานอนเตียงจริงๆแล้ว ก็น่าจะเป็นแบบว่า โซฟาของรถอะครับน่านอนรถ เฮ้ยอะไรวะ มันอ่านไม่ได้น่ะ เมืองนี้มันดูเงียบแล้วก็ดูเหมือนแบบ เงียบมากเลยอะ เมืองนี้มันเงียบจังแล้วก็เหมือนจะถูกลืมได้ง่ายเลยเนี่ยเพราะว่าถูกกลืนในหมอกหรือเปล่า ฉันไม่ต้องการสวัสดิ์ใครตอนนี้ นาฬิกาเก่าๆนะครับ ปู่กับย่าของฉันเนี่ยต้องใช้ต้องมีอันเนี้ยอยู่ในบ้านสักอันหนึ่งอ่ะ อุ้ย ไม่น่าใช้ทีวีเลย รูปกับพวกกับรูปภาพพวกนี้มันมาจากยุค20ยุค20นะ ยุค2000หรือเปล่านะ นี่คืออะไรห้องน้ำ ห้องน้ำมีเลือดวะ เลือดใครวะ อ๋อแล้วกูฉี่ก่อนเลย มันไม่ดูเลือดก่อนเลย เอ้า เออดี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  มีเลือดปะเนี่ย อ๋อไฟพับเป็นแค่ ผ้าปูที่นอนเอ้ยไม่ใช่พรมนะครับ ไป เวลานอนแล้วแหละ ปึ๊บ นอนเตียงจริงสักที let's go มันเคาะประตูนะครับ ใครมันตื่นเพราะตอนนี้เนี่ย ใคร โอ้โหใคร ฉันคิดว่าฉันเจอทางที่จะกำจัดไอ้พวกขยะของเราแล้วล่ะ มันมีเหวสั้นๆอยู่เอ้ยเหวเล็กๆอยู่นะครับอยู่ข้างหลังสะพานตรงแม่น้ำอ่ะ เราสามารถที่จะทิ้งพวกนั้นลงไปได้ทิ้งพวกขยะลงไปได้ ไม่ใช่เลย แต่ฉันแน่ใจว่าไม่ได้สัตว์เด็กก็ลงไปไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ ก็คือตกไปตายสินะอ๋อ โอ้ what เข้าไปทำไมเนี่ย เข้าไปทำไม เข้าไปทำไม ขณะที่คุณได้จากไปเป็นสัปดาห์เนี่ยฉันก็ชวนลิต้ามากินอาหารเย็นแต่ยังโกรธเกี่ยวกับ ผู้หญิงที่หายไป จาก grocery store อยู่เลยอะ ร้าน grocery ร้าน grocery มันดีจังที่ได้เห็นเธอกินอย่างมีความสุข โดยที่ไม่รู้ว่าเธอเคี้ยวอะไรอยู่ What the fuck เธอบอกนะว่า เด็กผู้หญิงคนนั้นคืออาหารที่มึงกำลังเข้ามาอยู่ในโรงแรมของ ฆาตกรกินคนหรือเปล่าเนี่ย ชิบหายแล้วกูโดนละโดนแดกครับโดนล่อซื้ออย่าบอกนะว่า ไอ้ลุงคนนั้นคือ ฝ่ายล่อซื้อที่ เอากูมา บางคนล็อกประตูนี้กับโซ่นะตอนที่ฉันหลับ มันเป็นบ้าอะไรเนี่ยฉันต้องหาทางอื่นหาทางออกอยู่แล้ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย โดนล่อแล้วไง โดนแล้วไง อะไรอะ เจอโคบานะครับแฉลง เอาทำอะไร แฉลงใช่ดีปะ ไม่ได้นะ มาไม่ได้ก็ไม่ได้ ขยะที่ว่าคือศพคนปะเนี่ย ตัวละ ปล่อยแล้วกัน ลงไปได้เหรอ แป๊บนึง อันนี้ล่ะ เราต้องระวังตัวไว้ผู้ตำรวจแถวนี้เนี่ยมันมาตามหาเอลลี่อีกแล้วอ่ะ แล้วก็ถ่ายไปกับผู้คนที่หายไปในเขตนี้ด้วย เขาไม่พูดอะไรเลยสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าบางทีเธออาจจะ ควรจะ ช่วยแบบว่าให้เงินใต้โต๊ะเขาสักหน่อยนะเพื่อที่เขาแบบว่าจะได้ซื่อสัตย์กับคุณ โอ้แล้วก็อย่าลืมทำสิ่งที่ฉันแบบว่า ขอด้วยล่ะก็คืออย่าลืมอะไรวะแล้วก็อย่าลืมที่จะ ทำเกี่ยวกับพวกเสียงด้วยล่ะ ฉันไม่อยากให้ระวังเกี่ยวกับพวกเสียงด้วยฉันไม่อยากให้ชาวบ้านแถวนี้เนี่ย เริ่มถามฉันเริ่มถามฉันอีกครั้งหนึ่งเข้าใจไหม แม่งเอ้ยอยู่ในโรงแรมโดนแดดแล้วครับตอนนี้ เจอ screwdriver นะครับ screwdriver ที่ผ่านแล้วโดนกินคนแน่ๆนะครับดูจากทรงแล้ว พวกภาพพวกนี้เนี่ยยัง มีกลิ่นน้ำมันอยู่เลยอ่ะเอ้ย เดี๋ยวดูออกผิดทางปะดูอ่านไม่ได้หรอ เซฟมันล็อกอ่ะฉันต้องหาทางฉันต้องหารหัสเพื่อจะเปิดมัน ไอ้ there something อะไรวะ ไม่ใช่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 อันนี้ ไม่มีอะไรบางอย่างอยู่หลังไอ้พวกเนี้ยฉันต้องหาทางไปให้ได้ มีประตูข้างหลังนะครับ แล้วเอา screwdriver ไปทำไมวะ เซฟมันล็อกอะ ต้องเปิดมัน ต้องหา combination มาก่อนนะครับ โทรไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วแหละ แน่นอนว่าโทรไม่ได้อยู่แล้วโทรได้ก็แย่แล้ว combination เหรอ ไม่มีอะไรเลยนะ combination ที่ว่าเนี่ย ลองหาใหม่สิ ไม่มีครับไม่มี คิดไปเองเราไม่มี หน้ากากคนซะด้วย ช้ามันพังอ่ะฉันต้องระวัง ไอ้พวกนั้นคืออะไรกุญแจข้อมือปะ มันเอาไปทำอะไรที่นี่วะเนี่ยที่โรงแรมแบบเนี้ย นั่นน่ะสิครับ ไอ้กระเป๋าเก่านะฉันต้องการกุญแจเพื่อเปิดมัน เอ้าชิบหาย ไปไงเนี่ย อันนี้บั๊กละอันนี้มันบั๊กละ แหลกอะไรวะเนี่ย combination เหรอ puzzle แน่ๆนะ โทรไม่ได้ว่ะ ยังเห็นข้างล่างอยู่เลยนะ เอาสกรูไปทำอะไรวะทุกคน ไม่รู้ว่ะ ชิบหายละ ตัน มืดด้วย อันนี้ล่ะ เหมือนกับหน้ากากอะไรสักอย่างหนึ่งเลยอ่ะฉันอยากรู้จังมัน เหมือนว่าหน้ากากอันหนึงมันหายไปอ่ะ แต่ว่ายังอยู่ไหน ประตูมันปิดเหรอไม่ใช่ฉันจะลงไปได้หรอกตรงนี้เนี่ยไปไม่ได้ ทำไมถึงนึกว่าหน้ากากหายไปวะ นี่ไงหน้ากากไว้นี่ไม่ใช่เหรอ อ๋อ ข้างหลังคือนี่รูปภาพมีอะไรบางอย่างอยู่ข้างหลังนะครับเราต้องเอามันออก ส่วนนี้เป็นเซฟ ต้องหา combination เพื่อจะเปิดมัน มีแล้วมั้งเนี่ย ใช้สกรูดิ ไม่ได้ มั่วละเดินมั่วละมา ตอนนี้เปิดไม่ได้ฮะ เปิดไม่ได้เหมือนกัน หืม เอ้านี่ไง มีท่ออยู่ด้วยเหรอ มา เจอแล้วได้อะไร นี่คือมึงรู้มึงรอดไปเหรอ ไม่น่าใช่นะเราเจอกับไฟแช็กนะครับ ท่านเจอไฟแช็กเก่าๆนะ เอาไปทำอะไรวะ เริ่มงงแล้ว ไฟแช็กเก่าๆไฟแช็กเก่าๆอ๋อไปน้ำมันแน่เลยที่ภาพครับข้างหลัง อ๋อผิดทางห้องนี้นี่ น้ำมันนี่หรือเปล่า นี่ไงจริงด้วย น้ำมันในรูปภาพนะครับต้องเผามันข้างหลังมันจะมีของเป็นเซฟนั่นเอง เหมือนกับว่า4786ครับเป็นเซฟ ได้อะไร ได้กุญแจเล็ก อ่ะฮะ ให้กูไปสักทีดิประตูนี้ปะ ไม่ใช่ นี่ล่ะไม่ใช่เอ้า ไม่ใช่เหรอ เอ้ากุญแจเล็กเอาไปทำอะไรวะ มันไม่ใช่เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ประตูในการเปิดประตูเล็กๆพวกนี้เหรอ ประตูเล็กๆแบบที่มันล็อกอยู่อะเนี่ยประตูเนี้ย หรือว่าประตูนี้ อีหยังวะ อ๋อประตูนี่ปะซูทเคส ใช่ไม่ใช่ประตูเป็นกระเป๋านะครับ ให้หน้ากากมาแล้วก็หน้ากากไปต่อเติมใช่ไหมให้หน้ากากโบราณมาหนึ่งนะครับ ก็เอาไปต่อเติมสินะ โดนซวบอ๋อไม่ใช่ อ่ะใส่เข้าไป เปิดแล้ว ต้องลงไปชิบหายแล้วก็โดน ออกได้สำเร็จตอนนี้ ออกมาจากความมืดได้สำเร็จแค่ตอนนี้เท่านั้นอ้าว เอ้าอะไรเนี่ยคือกูงงมากตอนนี้ <laughs> มันจบแล้วเหรอ <laughs> โอเคก็เกมมันก็สั้นมากเลยนะครับเนี่ยแต่มันไม่มีเลย อะไรวะคือมึงปูมาซะดีไม่เจอฆาตกรเหรอกูงงมาก โอเคครับก็จบไปแล้วสำหรับ You and the Night นะครับก็งงเหมือนกันไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่ว่าจบไปแล้วก็คือจบไปแหละก็คงไม่เล่นต่อแล้วนะครับต่อในภาคต่อก็ไม่เอาแล้วไอ้เหี้ย โอเคครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ see you.